สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับก้อยกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะก้อยจะมาทำการเปิดกระเป๋านะคะให้ดูกันนะคะว่าก้อยเนี่ยพกอะไรยังไงกันบ้างนะคะเวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะ ซึ่งกระเป๋าของก้อยเนี่ยก็เป็นกระเป๋าเพียงแค่ตลาดนัดหรือว่าช็อปมาจาก Lazada หรือว่า Shopee แค่นั้นเนาะก็ไม่ได้เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ เนื่องจากว่าเคยทำไปแล้วนะคะ ในคลิปเปิดกระเป๋านะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ทำ YouTube มาเนาะก็ค่อนข้างที่จะเศร้านิดนึงนะคะเนาะเพราะว่าก้อยจะต้องบอกเลยว่าการเลือกซื้อกระเป๋าของก้อยเนี่ยก็เป็นคนที่เลือกเอาแบบตามที่ใจเราชอบนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนสายลุยๆนะคะ เราไม่ชอบที่จะมานั่งประคบประหงมหรือว่าห่วงกระเป๋าสักเท่าไหร่เราไม่ใช่แบบสายหวานนะเราชอบแบบสายลุยๆนะคะ ก็เลยเลือกกระเป๋าที่สามารถที่จะลุยได้ในชีวิตจริงนะคะ ไม่ว่าจะโดนฝนโดนแดดโดนลมก็คือนางก็ยังจะดีหรือว่าโอเคกับเราอยู่นั่นเองนะคะ โดยที่แบบว่ายังไงอะไม่ทำให้ก้อยเนี่ยมานั่งเป็นห่วงนะคะ ว่าเฮ้ยนางจะ เป็นอย่างนั้นไหมเป็นอย่างนี้ไหมนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยใช้กระเป๋าแบรนด์เนมนะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่ชายเนี่ยส่งมาให้นะคะ แต่เราเนี่ยไม่รู้จักการรักษาที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซักได้หรือเปล่า ใช้แล้วเก็บยังไง โดนแดดได้ไหม โดนฝนได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ไม่รู้อะไรเลยนะคะ จนนางเนี่ยลอกแล้วก็พังกันไปเลยนั่นเองนะคะ ก็เลยแอบรู้สึกว่าเฮ้ยเสียใจแล้วก็เสียดายเช่นกันนะคะ เพราะว่ากระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแรงเนาะ ยิ่งเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราใช้เพียงแค่กระเป๋าตลาดนัดก็พอนะคะ หรือว่าจะสั่งจาก Shopee Lazada ก็ได้เช่นกันค่ะ เอาแบบราคาที่สบายๆ และสามารถที่จะใช้ได้จริงนะคะ ลุยกับเราไปได้ในทุกๆที่เนาะ ซึ่งกระเป๋าที่ก็จะมาให้ดูในวันนี้นะคะ ก็สั่งมาจาก Lazada นั่นเองเนาะ แต่ก็สั่งมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะเนาะ ก็ไม่ได้มีการมาเปิดให้เพื่อนๆดูหรือว่าอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์เนม เป็นเพียงแค่กระเป๋าบ้านๆธรรมดาเลยนะคะ ก็คือกระเป๋าแบบนี้นะคะ ทรงแบบนี้เลย ซึ่งใบนี้ก็ได้มาจาก Lazada นะคะ ใบละ 80 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ซึ่งก้อยเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกระเป๋าสายยาวๆนะคะ เพราะว่าชอบสะพายแบบปาดข้างเนาะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสะพายข้างเดียว หรือว่าสะพายแบบคล้องแขนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่ขี้ลืม เป็นมนุษย์ขี้ลืมนะคะ ก็ควรจะไปลืมวางตรงนั้นตรงนี้นะคะเนาะ ก็เป็นประมาณนั้น ก้อยก็เลยเลือกที่จะซื้อกระเป๋าแนวแบบนี้นะคะ สำหรับตัวนี้เขาไม่ได้สวยหรือว่าอะไรยังไงหรอก แต่ก็ชอบเพราะว่าเขาสามารถที่จะพกอะไรที่เราต้องการได้แบบพอดีนะคะ แล้วก็ไม่ดูใหญ่จนเกินไป หรือว่าไม่ได้ดูเล็กจนเกินไปนะคะ เขาก็สามารถที่จะขยายฐานกว้างได้อีกนั่นเองนะคะ ก็เนี่ยดูดิความแคบความกว้างเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ที่ก็ชอบจริงๆเลยเนี่ย คือเขาก็สามารถที่จะพกพาแล้วก็หยิบอะไรได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เนี่ยพอเปิดมาแล้วนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นประมาณนี้ คือเขาจะมีเพียงแค่ช่องเดียวนะเพื่อนๆ ก็คือช่องนี้นะคะ แล้วก็จะมีซิปให้เรา1ช่อง ซึ่งเราก็ โดยส่วนตัวเนี่ยก็จะไว้ใส่พวกบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกบัตรสมาชิก CJ Lotus หรือว่าสมาชิก 7 อะไรแบบนี้เนาะ ก็นั่นแหละ เพราะว่าเราจะแยกโซนไปเลยนะคะ สำหรับโซนใหญ่นี้เราก็จะใส่ของที่เราจะพกจริงๆจังๆนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้น และที่ชอบสำหรับกระเป๋าตัวนี้เลยนะคะ ก็คือสายค่อนข้างที่จะใหญ่ เวลาสะพายข้างไปแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่ากดทับหรือว่าเจ็บแต่อย่างใดนั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละเป็นกระเป๋าที่ ชอบซื้อบ่อยมากที่สุดเลยนะคะเนาะก็จะต้องบอกก่อนนะคะว่าก้อยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบสะสมกระเป๋านะแล้วก็เป็นคนที่ใช้กระเป๋าเพียงแค่ใบเดียวนะคะใน1ปีเนี่ยถ้าใบที่ใช้อยู่เนี่ยไม่มีพังเราก็จะใช้แบบอย่างนั้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าพังเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ยปีนึงก็จะเปลี่ยนเพียงแค่3ใบแต่ถ้าอย่างน้อยสุดก็คือ2ใบนั่นเองนะคะก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยเนาะเพราะก้อยเป็นคนที่ใช้งานจริงอะใช้งานในทุกๆวันนะคะบางทีเราก็ไม่ได้คิดที่จะถนอมกระเป๋าไงคือถ้าพังเนี่ยถามว่าเสียดายไหมเราก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นะเพราะว่าราคาน้องเนี่ยไม่ได้แรงนะคะแต่ถ้าอย่างแบบแบรนด์เนมอย่างเงี้ยเวลาที่พังเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งเสียดายแล้วก็เสียใจด้วยใช่ปะนะก็เป็นประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรกันบ้างซึ่งสภาพกระเป๋าเขาค่อนข้างที่จะขรุขระนิดนึงนะเพราะว่าเราใช้จริงแล้ว1อาทิตย์เราก็จะใช้แบบไงจะซักเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะซักเนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซักนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอย่ามาดราม่าแบบคลิปที่แล้วเนาะก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าผู้หญิงแบบสายลุยไงไม่ได้แบบสายหวานหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับในนี้นะคะก็จะพกอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะก็มาเปิดกันเลยนะคะการเปิดก็ไม่ได้ยุ่งยากนะเพื่อนๆเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เปิดแบบนี้นะคะเนาะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะก็จะหยิบทีละชิ้นเลยนะจ๊ะสำหรับในกระเป๋านะคะชิ้นแรกเลยนะคะที่พกอยู่นะคะณช่วงนี้แล้วก็พกในทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปข้างนอกก็พกนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะคะก็คือเจลล้างมือนั่นเองนะคะซึ่งเขาเป็นแอลกอฮอล์ถึง 73% กันเลยทีเดียวนะคะซึ่งตัวนี้พี่ชายให้มาเนาะก็ใช้ในทุกๆวันนะคะแล้วก็ถ้าหมดเนี่ยก็เลือกที่จะเติมเอาซึ่งตอนนี้ก็คือใกล้จะหมดละคือใช้จริงจังมากนั่นเองนะคะนะแล้วก็เป็นกลิ่นที่หอมด้วยนั่นเองนะคะนะก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะส่วนต่อมานะคะที่พกในกระเป๋านะคะก็จะเป็นนี้เลยจ้า วิตามินซีนะคะไฮซี100ซึ่งตัวนี้รีวิวแล้วก็บอกต่อไปหลายครั้งมากๆแล้วนะคะว่า4เม็ดเนี่ย8บาทแล้วก็เองก็ชอบกินซึ่งตัวนี้เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้เช่นกันนะคะแล้วก็4เม็ด8บาทเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยก็กินวันละ2เม็ดนะคะก็สามารถกินได้2วันเนาะแต่ถ้าเด็กเนี่ยกินได้วันละ1เม็ดนะคะก็คือได้4วันซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ขายดีมากๆๆๆเลยนะคะตะเวนหาถึง 2-3 เซเว่นด้วยกันนะก็คือนางหมดนะเพื่อนๆก็เลยไปเซเว่นที่3นะคะได้มาทั้งหมดเนี่ย17อันนั่นเองนะคะได้มาแบบเหมามาเลยอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าไปหลายเซเว่นแล้วเขาบอกมันหมดซึ่งช่วงนี้มีหลายๆคนที่ตุนวิตามินกันค่อนข้างที่จะเยอะมากนั่นเองนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะส่วนต่อมานะคะชิ้นต่อมานะคะที่ก้อยพกนะคะก็จะเป็นปากกาเนี่ยถามว่าพกทำไมก็พกไว้นะคะเผื่อเราออกไปทำธุระข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าเราจะต้องเซ็นหรือว่าต้องเขียนชื่อตัวเองหรือเขียนอะไรในกระดาษเนี่ยก็จะได้มีพร้อมเลยนั่นเองนะคะก็จะเป็นคนที่แบบพกของกระจุกกระจิกนิดนึงนะคะส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะคะเป็นลิปสีตัวเดียวที่ก้อยพกนะคะในกระเป๋านะคะนั่นคือของ nami Makeup Pro So Chic นะคะ Moisturize Matte นะคะ Lip and Cheek เบอร์1นะคะ White Rose นะคะถ้าอ่านผิดหรือว่าอ่านไม่ถูกต้องอะไรไงขออภัยด้วยเนาะสำหรับตัวนี้ก็ซื้อมาได้1อาทิตย์แล้วนะคะเราก็ได้ทดลองใช้ซึ่งวันนี้ก็ทาที่ปากมานะคะก็สีเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ทาที่ตามาด้วยนั่นเองนะคะซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ตอบโจทย์ก้อยได้มากๆๆๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ได้ทำการซื้อของ Sis to Sis บ้าง แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เป็นลิปแบบซองเนาะก็ไปดูกันย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะเป็น lip and cheek เนาะซึ่งตัวก้อยเองเนี่ยก้อยก็เอามาใช้นะคะเป็นอายแชโดว์ด้วยนะคะ blush on ด้วยนะคะ แล้วก็ลิปด้วยนั่นเองเนาะก็คือใช้แบบอเนกประสงค์ในซองเดียวไปเลย ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้เขาออกมาได้ตอบโจทย์ก้อยมากนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสามารถใช้ได้ทั้งตาแก้มปากกันแล้วนะจ๊ะสำหรับตัวนี้เขาเป็นเนื้อ matte นั่นเองนะคะเขาบอกว่าเป็นเนื้อ matte นุ่มลื่นนะคะ สีชัดจัดเต็มแล้วเขาก็สามารถที่จะกลบริมฝีปากคล้ำได้มิดเนาะเดี๋ยวก้อยจะมาทดลองให้นะคะใน EP ต่อไปเนาะว่าสีของเขาเนี่ยใช้กับตาแก้มปากพร้อมกันทั้ง3อย่างเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดนะคะสำหรับสีผิวเข้มนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะปาสีให้ดูกันแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยสีเขาก็เป็นสีโทนที่แบบสามารถที่จะใช้ได้ในทุกๆวันนะคะเนี่ยสีโทนแบบเนี้ยซึ่งกอยมองว่ามันไม่ได้แรงนะสีโทนแบบนี้นะคะ เวลาทาที่ไปที่ปากแล้วเห็นปะมันออกแนวแบบสุภาพซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้แจ๊ดหรือว่าแซ่บจนเกินไปนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าก้อยเนี่ยเป็นคนที่ชอบลิปสติกหรือว่าซื้อลิปสติกเนี่ยที่สามารถใช้ได้จริงนะคะก้อยเป็นคนที่ใช้งบของตัวเองซื้อไงเพื่อนๆก้อยไม่ได้แบบมีแบรนด์ส่งมาให้หรือว่ามีสปอนเซอร์นะคะเนาะเวลาที่ก้อยซื้อใช้เองเนี่ยก็จะเลือกที่สามารถใช้ได้จริงเท่านั้นนะคะเพราะว่าถ้าซื้อมาเราใช้ไม่ได้จริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะส่งต่อให้ใครได้นะคะยิ่งสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยเนาะก็คงไม่มีใครอยากใช้ของใครใช่ปะใช้ของส่วนตัวดีที่สุดนั่นเองนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะซึ่งตัวนี้เขาเป็นเบอร์1ราคาเพียงแค่49 บาทเท่านั้นนะคะแล้วเขาก็มีหลายสีด้วยนะคะไปซื้อกันได้นะคะในเซเว่นนั่นเองค่ะส่วนต่อมานะคะก็ จะเป็นนะคะลิปมันกันบ้างที่พกนะคะ ติดกระเป๋าอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ยเติมระหว่างวันก็รู้สึกว่ามั่นใจดีนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ตัวนี้ก็คือรีวิวไปแล้วนะคะ ในของที่ใช้เราชอบเป็นของนีเวียนั่นเองจ้า ซึ่งตัวนี้ก็ได้มา1แถม1นะคะ ในราคา 89 บาทเนาะก็ตกอันละ 40 กว่าบาทปะซึ่งอันนี้เขาก็เป็นโทนสีแดงนะคะ สีแดงแบบนี้เลย แต่เขาก็จะมีแบบกากเพชรวิ้งวิ้งวับๆที่ตัวเนื้อของลิปเนาะซึ่งตัวนี้ก็ทาแล้วก็รู้สึกว่าพอทาตัวนี้ปุ๊บแล้วไปทาลิป matte อะ จากริมฝีปากที่มันตกร่องอ่ะมันจะช่วยเติมเต็มให้ริมฝีปากของเราดูอิ่มดูเอิบดูแบบเงางามมากยิ่งขึ้นอ่ะดูแบบไม่แห้งไม่ตกร่องนั่นเองนะคะ ทาลิป matte ทับลงไปเนี่ยก็จะรู้ว่ามันได้สวยมากยิ่งขึ้นเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ส่วนต่อมานะคะที่พกนะคะในทุกๆวันแล้วรู้สึกว่าเราต้องกินในทุกๆวันจริงๆก็เลยต้องพกติดกระเป๋าไว้นะคะ กลัวลืมด้วยนะถ้าออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยจ้า เจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นคอลลาเจนกับกลูต้านะคะ ในซองเดียวซึ่งตัวนี้ซองละ 17 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คิดซะว่าวันละ 17 บาทเนาะเอาประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นของ Blink นั่นเองนะคะ Shake Shake นะคะกลูต้าคอลลาเจนนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกว่าก้อยเคยทานแล้วนะคะ ถ้าใครตามดูอยู่ในFacebook Page ของก้อยนะ ก็จะทานเป็นแบบขวดเนาะซึ่งขวดของเขาก็จะประมาณ 25-30 บาทอะไรประมาณนั้น แล้วก็แอบจำไม่ได้นะ ซึ่งตัวนั้นก็เป็นแบบสะดวกทานเลยนั่นเองนะเวลาเข้าไปในเซเว่นซื้อปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บทานได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้คือเราต้องชงไงแต่ถ้าอย่างที่ว่าเรามีเวลาหน่อยเงี้ยเราก็สามารถที่จะพกติดกระเป๋าไปได้นะคะแล้วก็ไปซื้อน้ำเปล่าข้างนอกเอาเนาะแล้วก็เทแล้วก็เขย่า shake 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 นะคะแล้วก็สามารถที่จะดื่มได้เลย ซึ่งตัวนี้ทานแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคาวแต่อย่างใดนะแล้วก็ช่วยทำให้สีผิวได้ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ทานเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็จะค่อยเห็นผลขึ้นมา สิ่งแรกเนี่ยที่จะเห็นผลในการทานพวกคอลลาเจนนะคะหรือว่ากลูต้าอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยอย่างแรกคือช่วยปรับสีผิวของเราก่อนนะคะให้ดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยปรับให้มันดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งตัวเนี้ย17 บาทนะคะแล้วเขาก็มีอีกประมาณ2สีนะทั้งหมด3สีด้วยกันเนาะก็จะมีสีแดงสีชมพูเข้มแล้วก็สีชมพูอ่อนนั่นเองนะคะก็ไปดูกันได้ในเซเว่นนะคะซึ่งเขาก็ขายเป็นแบบซองแล้วนะคะก็คือซองละ17 บาทนั่นเองนะคะใครที่แบบมีงบน้อยก็กินแบบซองก็ได้เช่นกันค่ะส่วนต่อมานะคะที่จะพกจริงๆเลยก็คือเจ้าตัวนี้ซึ่งเวลาที่ก็ออกไปข้างนอกเนี่ยเวลาที่ออกไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบเกล้าผมมากๆๆๆในระหว่างวันเพราะว่าถ้าปล่อยผมออกไปเนี่ยแป๊บเดียวนะคะเวลาเหงื่อออกเนี่ยเราก็รู้สึกร้อนเนี่ยดูดิเหงื่อมันจะออกที่คอใช่ปะก็จะต้องมียางนะคะติดกระเป๋าไปตลอดเลยเพื่อที่เราจะได้เกล้าเนาะยิ่งเราไปตัดผมหน้าม้ามาเนี่ย ก็จะต้องเกล้านะคะบางทีก็รู้สึกว่ารำคาญลมพัดแล้วมันก็แบบทิ่มตาบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ต้องใช้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลย สมุดบัญชีหรือสมุดธนาคารนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะชอบพกถามว่าทำไมถึงชอบพกก็จะมีนะคะนี่เลยวัตถุมงคลใส่ไว้ด้วยนั่นเองนะคะซึ่งตัวเนี้ยก็เขาก็จะเป็นแบงค์นะคะของเขาคิชกูฏเนาะซึ่งแม่เนี่ยไปเที่ยวมานั่นเองนะคะก็ได้มาแล้วก็มาฝากลูกๆนั่นเองเนาะก็เลยคิดว่าเป็นของมงคลนะคะที่ควรคู่กับการพกพามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วยิ่งเป็นแบบแบงค์แบบเนี้ยแบบเรียกเงินเรียกทองเนี้ยเขาก็จะมีคาถามาบอกเรานะคะอยู่ข้างแบบนี้เนาะแล้วก็จะท่องในทุกๆวันนะคะจะใส่คู่กับสมุดบัญชีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของตัวก้อยเองนะคะว่าเชื่อในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เชื่อในเรื่องของเรียกเงินเรียกทองของตัวก้อยเองด้วยนะคะก็นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะส่วนต่อมานะคะก็ จะเป็นนะคะน้ำหอมนะที่พกนะคะก็คือเจ้าตัวนี้ก็คือ โดเช่กาบาน่านะคะเป็นของกลิ่นของโพนี่นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เคยรีวิวไว้แล้วนะคะในใช้เราชอบเดือนมีนาคมซึ่งจะหมดแล้วจริงๆนะคะให้ดูกันแบบใกล้ๆนิดนึงจะหมดแล้วนะคะซึ่งจะบอกว่ากลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นหอมมันอ่อนแต่เป็นหอมหวานนะคะแล้วก็ติดทนดีงามมากๆๆพอใช้แล้วนะคะเดินผ่านหลายๆคนเนี่ย ซึ่งเขาจะถามว่าเอ้ยใช้น้ำหอมอะไรทำไมกลิ่นหอมจังแต่มันเป็นหอมอ่อนๆอะหอมในที่นี้คือเราใช้แล้วเราไม่รู้สึกว่าเวียนหัวหรือว่าฉุนแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ติดทนดีงามมากๆด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นนะคะรูปเต็มนะคะหรือว่าขวดใหญ่ของเขาไว้ให้ดูเนาะซึ่งใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะซึ่งจะบอกว่าตัวนี้หอมมากๆๆแล้วก็ไปดูราคาของนางมาแล้วนะคะก็คือ 1,990 บาทซึ่งเราจะบอกว่า เราก็คงไม่มีงบนะตรงนั้นนะคะเราก็จะต้องบอกตามความเป็นจริงเนาะซึ่งตัวนี้ก็เป็นทางเพจของจีบานนะคะเขาส่งมาให้ลองนะซึ่งจะบอกว่าดีงามมากแล้วเขาก็ส่งรองพื้นของโดเช่กาบาน่าเนี่ยมาให้ลองเช่นกันแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองนะคะเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะซึ่งจะบอกว่าดีงามมากคือกลิ่นแบบ เทใจให้เลยนั่นเองนะคะส่วนก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะในกระเป๋าก็จะเหลือเพียงแค่เศษตังค์แล้วนะนี่ก็จะให้ดูนะคะนี่หมดแล้วจริงๆนะอ่ะเหลือเพียงแค่เศษตังค์จริงๆนะคะแล้วก็เป็นพวกบัตรต่างๆนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นนะที่ก้อยได้พกจริงพกตังก็จะพูดถึงว่า ในเรื่องของตัววัตถุมงคลก็เป็นคนที่ชอบมากๆนะคะแล้วก็มีความเชื่อในตรงนั้นมากๆนะคะว่าถ้าเราเก็บอยู่กับสมุดบัญชี หรือว่าเก็บอยู่ในกระปุกที่เราจะออมตังเนี่ยเราก็จะอาจจะแบบยังไงเหมือนกับมีแรงบันดาลใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีลู่ทางในการแบบเสริมทรัพย์ของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะก็ทานหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้เห็นกันในคลิปของใช้แล้วชอบนะคะประจำเดือนมีนาคม ซึ่งจะบอกว่าหมดแล้วก็เอามาไว้แบบเก็บตังค์เนาะสำหรับตัวนี้ก็จะมีวัตถุมงคลเช่นกัน แต่ก็จะเป็นใส่กระปุกเล็กๆแบบนี้ไว้นะคะ ซึ่งก็จะมี องค์พญานาคนะคะแล้วก็จะเป็นตะขอเนาะก็จะเป็นตะขอแบบเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะคะ ของวัดบริเวณแถวบ้านนี่แหละก็มีความเชื่ออย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยจ้าก็จะเป็นแบงค์อีกเช่นกันนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นแบงค์ของวัดแถวบ้านเช่นกันนะคะ ก็คือหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งก็มีความเชื่อไงเพื่อนๆก็เลยชอบเอามาใส่ในกระปุกตังค์นะคะเผื่อเป็นการเรียกเงินเรียกทองหรือว่าเรียกกำลังทรัพย์ของตัวเองนั่นเองนะคะ ก็นั่นแหละเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ กระปุกหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ได้ต่อนั่นเองนะคะก็ชอบนะกระปุกสวยดีนะคะ ดีไซน์น่ารักดีเนาะ ส่วนสำหรับในการเปิดกระเป๋าครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็จะมีหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือผ้าปิดปากนะคะ ที่ก็จะต้องพกออกไปข้างนอกด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เอามาไว้ในกระเป๋านะคะ ก็คือแบบเราออกไปข้างนอกเนี้ยเราก็ต้องเอาไปซักนะ พอซักเสร็จเนี่ยก็จะแขวนไว้ที่ราวนะคะ เพื่อเป็นการแบบเหมือนกับว่าให้เขาได้โดนแดดอ่ะเป็นการฆ่าเชื้อในทุกๆวันเนาะก็จะเป็นประมาณนั้น แต่เวลาที่เราจะออกไปเนี่ยเราก็จะหยิบใส่กระเป๋านะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นการนะคะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้จริงในทุกๆวันเนี่ยได้ให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยได้ไม่มากก็น้อยเนาะถ้าใครชอบนะคะก็ อย่าลืมนะคะคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็มี Facebook Page แล้วเนาะชื่อว่าสไตล์ก้อยมารีวิวก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะส่วนตัวไหนนะคะที่ก้อยพูดไปเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆคนไหนทานอยู่หรือว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไงอยู่เนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะที่ช่องด้านล่างนั่นเองค่ะก้อยก็รออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะแล้วกลับมาพบก้อยได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย